สวัสดีครับ สอบ IGCSE นะครับ ได้ แปด พอไหม หรือว่าต้องได้ เก้า ถึงจะเท่ากับ A star นะครับ จริงๆ ระบบคะแนนเนี่ยมันเปลี่ยนมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ในกรณีของบอร์ดที่เป็นตัว Pearson ของ Cambridge เนี่ยยังใช้เป็น A star ถึง G เหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆมี สอง option ให้เลือก ในอนาคตเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขเหมือนกันก็ได้ แต่ของ Pearson Edexcel เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้เทียบไว้ครับว่า A star เท่ากับเลขอะไรนะ แต่เขามี key grade อยู่ สาม key ที่เขาเขียนเอาไว้ในเว็บไซต์นะครับ อันแรกก็คือ เจ็ด เท่ากับ A นะครับ อันที่ สอง คือ สี่ เท่ากับ C ครับ แล้วก็อันที่ สาม คือหนึ่งเนี่ยเท่ากับ G คราวนี้ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า อ๋อ เจ็ด เท่ากับ A ใช่ไหมงั้นก็น่าจะคิดได้ว่า แปด กับ เก้า คือ A star นะนั่นนั่นคือความคิดที่ที่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเราดูรูปกันตามความเป็นจริงอะเราจะเห็นครับ ว่าจริงๆ แปด มันอยู่ต่ำกว่า A star นะ ดูนะดูจากรูปเนี่ยชัดเลย แปด อยู่ต่ำกว่า A star นะ เก้าอะสูงกว่า A star นั่นหมายความว่าลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยแปดไม่ใช่ A star หรอกครับแปดอะแค่ดีกว่า A แค่นั้นเอง ทีนี้การที่เขาเปลี่ยนระบบเกรดเนี่ยจากตัวหนังสือมาเป็นตัวเลขเนี่ยเพราะเขาต้องการแยกให้เด็กอะมันแยกเด็กได้ละเอียดขึ้น เขาต้องการเกรดที่เหนือกว่า A star คือเขาต้องการเกรดเก้านั้นถามว่าถ้าการแข่งขันมันสูงขึ้นในอนาคตเนี่ยถามว่า University ที่เมื่อก่อนบอกว่าต้องการ A star หรืออะไรประมาณเนี้ยถามว่าเขาจะต้องการอะไร เขาต้องการ เก้า มากกว่า แปด แน่ๆ เรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ วิชาฟิสิกส์ IGCSE ของบอร์ด Edexcel รอบ January ที่ผ่านมานะครับ คะแนนเต็ม ร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าได้ ร้อยสี่สิบเก้า ขึ้นไปเนี่ยคือได้เกรด เก้า นะครับ ถ้าได้ ร้อยสามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยนะครับ แต่ยังไม่ถึง ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยคือได้เกรด แปด เอาจริงเกรด แปด กับเกรด เก้า เนี่ยแอบต่างกันพอสมควรนะครับ ตั้ง สิบสี่ คะแนนเนี่ย นั่นหมายความว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันต่างกันนะครับ แปด กับ เก้า นั้นเราไม่ควร assume นะครับว่า แปด เนี่ยคือ A star คำถามที่น่าที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือจริง ๆ แล้วเนี่ย เก้า มันก็มากกว่า แปด ใช่ไหมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราทำได้ แปด ได้ แปด หมดเลยทุกวิชา แต่คนอื่นเขาได้ เก้า หมดเลยเนี่ยเขาดูดีกว่าเราไหม เขาดูดีกว่าเราแน่ๆครับ มหาลัยคงไม่มาบอกว่า อ๋อไม่เป็นไรอยู่ได้ แปด ใช่ไหมนับว่าเป็น A star เหมือนกับเพื่อนที่ได้ เก้า เลย เขาไม่นับแบบนั้นหรอกครับ เก้า ยังไงก็มากกว่า แปด เห็นเป็นตัวเลขมันเลขกันชัดๆอยู่แล้วคำถามคือถ้า เก้า มันมากกว่า แปด เนี่ย เราจะ aim แค่ แปดทำไมครับทำไมเราไม่ aim เก้า นะทำไมเราไม่ aim เก้า ดูตัวอย่างคะแนนวิชาฟิสิกส์ตรงนี้ดีๆนะครับ เต็ม ร้อยแปดสิบ คุณไม่ได้ต้องได้ ร้อยแปดสิบ นะถึงจะได้ เก้า ไม่ใช่ ร้อยเจ็ดสิบ ด้วยซ้ำ ร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้ เก้า แล้ว จะไปเอาแค่ ร้อยสามสิบห้า แล้วได้ แปดทำไม แน่นอนว่าในปีอื่น paper อื่น วิชาอื่น คะแนนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ บางทีอาจจะต้องได้สูงกว่านี้ หรือบางทีอาจจะต้องได้ต่ำกว่านี้ แต่ปกตินะ คะแนนในการจะได้ เก้า อ่ะ มันห่างจาก max mark ห่างจากคะแนนเต็มระดับหนึ่งเสมอแหละ งั้นคำถามก็คือจะเอาแค่ แปดทำไมครับทำไมไม่เอา เก้า ไปเลยนะ ถ้าเราจะ aim อะไรทั้งทีเนี่ยเรา aim high ไปเลย แล้ววิธีในการได้ เก้า เนี่ยมันไม่ได้ยากครับ เราจับเนื้อหาให้ได้ทั้งหมด เราทำ past paper เยอะๆ แล้วเราอ่าน mark scheme ให้เป็น เรารู้ว่าวิธีตอบที่ถูกที่ตรงคืออะไร แล้วเราก็หาครูช่วยนะครับ อย่างครูที่เราเนี่ยที่ครูตู่เนี่ยคือสามารถช่วยไกด์ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่อยู่มานั่งติว paper นะ เราก็ต้องเรียนเนื้อหาให้เข้าใจทั้งหมดมาก่อน แล้วก็ซ้อมทำเยอะๆ แล้วหลังจากนั้นก็มาตอบให้มันตรง point ตรงจุดเนี่ย จะเอา mark เต็มยังเอาได้เลย ถ้าจะเอาจริงๆ งั้นอย่าหวังเลยครับแค่ แปด นะ เรามาคุยกันเรื่องว่าเราจะทำยังไงเนี่ยให้เราได้ เก้า กันดีกว่านะครับ จะ aim ทั้งที aim ให้เต็มที่นะครับ เมื่อก่อน A star ถือว่ายอดแล้ว เดี๋ยวนี้มี เก้า ที่ถือว่าสูงกว่า แปด ถือว่าสูงกว่า A star เนี่ย อันเนี้ยเราต้องคิดแล้วแหละว่าเขาสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะเขาต้องการคัดแยกเด็กให้ละเอียดขึ้น ตรงนี้เราไม่ได้สอนให้หมกมุ่นหรือเครียดกับผลลัพธ์นะครับ เรามาทำเหตุปัจจัยให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดและ aim เก้าไว้ก่อน ออกมาเป็นเท่าไหร่นั่นคืออีกเรื่องนึง แต่ขอให้ตั้งใจว่าเราจะทำให้ดีที่สุดให้มันไปถึง เก้า ให้ได้นะครับ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแบบนั้น อย่าคิดแค่ว่าเท่านี้พอแล้ว เท่านั้นพอแล้วนะครับ ไอ้แบบเนี้ยเราจะล้มเหลวในชีวิตได้ง่าย ทำอะไรทำให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณครับ